เจอปลาตับปากตีนเนี่ยปวดชิบหาย
Audio Jungle.
ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ ที่จะมาดำน้ำหา iPhone นะครับ เป็น EP น่าจะ EP 2มั้ง เป็นวันที่2นะครับ วันแรกเนี่ยเราดำน้ำอยู่ประมาณ6 ชั่วโมงนะครับภารกิจยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้มาเป็น EP 2มาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไปเจอรอบนี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็คงเกินความสามารถของผมแล้วแหละแต่ว่า ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าพื้นที่นะ อันนี้เป็นป่าชายเลนป่าโกงกางนะที่เป็นพื้นที่ที่เขาล่องแพนะครับใครที่มาเที่ยวล่องแพก็ระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของตัวเองไว้ด้วย แต่ถ้าเกิดทำหล่นทำตก เป็นเหตุสุดวิสัยเป็นอุบัติเหตุก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ที่ ช่องนักล่าขุมทรัพย์นะครับ TikTok Facebook YouTube เหมือนกันแหละแล้วก็ไลน์ในเพจนะครับ เข้ามาดูในเพจใน TikTok ใน YouTube ก็ได้ ก็มาดู ว่าผลงานของผมแต่ละผลงานเนี่ยที่ทำเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้ว เฮ้ยใกล้ยังวะ น่าจะยังนะน่าจะยัง อยู่ข้างหน้าเรา เลยไปอีกสักหน่อยนะเลยค่อนข้างจะไกลเหมือนกัน นะครับ วันนี้ก็รอดูครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า วันนี้เป็น EP 2นะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว EP นี้ ให้ดูสถานที่คร่าวๆก็คือเป็นคลองแบบนี้แหละ เนี่ยคลองทั้งหมดเลย นะครับ น้ำเนี่ยตรงนี้มีจุดที่ลึกและจุดที่ไม่ลึกนะครับ อุปสรรคในการค้นหาคือ เราไม่รู้ว่าน้ำเนี่ย มัน จะพัดโทรศัพท์ไปจุดไหนนะครับ แล้วจุดตกมันไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ มันแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีพื้นที่คร่าวๆครับใครทำโทรศัพท์หรือทำของตกน้ำ ให้ ถ่ายรูปนะครับควรจะถ่ายรูปไว้เลย ถ่ายรูปเพื่อจะหามุมฉาก ไม่ใช่ถ่ายรูปน้ำนะถ่ายรูปแบบเนี้ยเหมือนหามุมฉากของต้นไม้อ่ะ ของต้นไม้แบบเนี้ย เราจะได้รู้ว่าจุดคร่าวๆว่าของที่มันตกมันอยู่ตรงไหนนะครับ มีข้อมูลพวกนี้ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ของของที่คนที่ทำตกน้ำเนี่ย มันจะได้กลับคืนนะครับ โอเคครับฝากเป็นกำลังใจด้วย อันนี้คือปากแม่น้ำครับ ปากอ่าวเลย น้ำกระแสน้ำมันแรงมากครับ นี่เรามาหาโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ตกน้ำจังหวะน้ำลงพอดีเมื่อวานวันนั้นมันดำกี่วัน 4-5 ชั่วโมง ดำไปข้างหลังนะครับ เฮ้ย ยังไม่เจอ เฮ้ยเสียงใช่เว้ย เสียงใช่เสียงใช่ เสร็จแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
หาเป็น 4-5 ชั่วโมง
หา 4-5 ชั่วโมงผิดที่ผิดจุด เสร็จแล้ว ภารกิจเสร็จแล้วครับ อาบน้ำหา iPhone ตกน้ำ วันนั้นดำวันนี้ไม่ได้ดำเพราะน้ำมันลงดีจังหวะที่น้ำมันลงนะครับก็เลยเจอโอเค เจอปลาตับปากตีนเนี่ยปวดชิบหาย หา iPhone นะครับตกน้ำภารกิจเสร็จแล้ว นี่ครับเจ้าของเขา รูปยังอยู่ได้อยู่นะ แต่ว่าปัญหาสำคัญของผมคือผมโดนปลา เหี้ยอะไรไม่รู้ปักตีนผม นั่นปลาขยงหรือปลาอะไรไม่รู้ ปวดอยู่เนี่ย ที่ขาเนี่ย โอ้ ตอนนี้บอกเลยว่าปวดแบบปวดมากๆ EP นี้แบบว่า แบบทรหดมากเมื่อวานนั้นที่เรามาหาเนี่ยเราเลยจากแนวนี้ไป ถึงนู่น หาไม่เจอเพราะว่ามันผิดแนวครับจุดไม่ชัดเจนจุดไม่ใช่ แต่ว่าภารกิจครั้งนี้เจอแล้วไม่ไหวแล้วปวดขาดู เจ็บจริง ไปแล้ว EP นี้ EP หน้านะครับผมจะไปไหนก็รอติดตามชมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ย